มวยดีวิถีไทย อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน คู่ที่หนึ่ง ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ หนึ่งตะวัน สอจูนวงศ์ พบกับพันลบปอปีชาชัย คู่ที่สอง เอกบุรพาโอลูกอู ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ พบกับโอเล่เล็กดีดีเฟอร์นิเจอร์ ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เอกบุรพาเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดสุรินทร์ ไฟล่าสุด แพ้คะแนนเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ แพ้น็อกยกสามสั่งลบแดงพนมดงรัก ชนะคะแนนอภิสิทธิ์สอสมนึก ส่วนโอเล่เล็กเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดปทุมธานี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนกุมารดอยเพชรยินดีอาคาเดมี่ แพ้คะแนนโกโก้มรัตนบัณฑิต แพ้คะแนนบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ คู่ที่สาม ยกพลสอสุวรรณรัน ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ พบกับ เก้าหมื่น สกสุหายยิม ชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์ ยกพลเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบแปด ปีจากจังหวัดอ่างทอง ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสาม เดชนาคาอบจนครปฐม แพ้น็อกยกสาม สายชน แอดสันปาตอง ชนะน็อกยกสาม โรบคอปพัทละสานนท์ยิม ส่วน เก้าหมื่น เป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดนครปฐม ไฟล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตัง ชนะคะแนนหนุ่มบางพีซูจีบะหมี่เกี๊ยว ชนะคะแนนเสือเพชรเกียรตินาวี ส่วนคู่เอกชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ ดาวจิตเมืองนนท์พบกับสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ ดาวเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดชลบุรี ไฟล่าสุดเสมอเหนือเพชรที่เด็ด เก้าเก้า ชนะคะแนนแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อย แพ้คะแนนเพชรพญาไทแสงมรกต ส่วนสุภชัยเล็กเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบ ปีจากจังหวัดชัยภูมิ ไฟล่าสุดชนะคะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนฉมกเพชรต๋องชาวเชียงใหม่ ชนะคะแนนสองคมสอสมหมาย